ขอโอกาส พระสงฆ์เถรานุเถระ ทุกรูป วันนี้ ถือว่าเป็นมิ่งขวัญ เป็นสิริมงคล ของท่านทั้งหลาย ทุกคน ทั้งบรรพชิตทั้งคฤหัสถ์ เพราะว่า วันนี้เป็นวันที่ทางวัดปากน้ำ กำหนดให้มีการบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ ดอกบัวสัตตบงกช หัวใจ ทองคำ สามอย่างนี้เป็นทองคำทั้งนั้น บรมสารีริกธาตุเอาไม่ใช่ บรมสา ดอกบัวสัตตบงกชก็ทองคำ หัวใจก็ทองคำ ในพระพุทธธรรมกายเทพมงคล อายาโยมทุกคน โยมพึงชื่นใจว่า โยมได้มาร่วมพิธี ในวันนี้ พระพุทธรูป ที่โยมเห็นอยู่นี้นะ หน้าตักกว้าง สี่สิบเมตร สูง หกสิบเก้าเมตร ไม่ไม่ใช่น้อยนะ สี่สิบเมตรหกสิบเก้าเมตร ท่านทั้งหลาย การบรรจุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ ไม่ใช่เกิดมีขึ้น ทั่วไป และไม่ใช่เกิดมีขึ้น บ่อยนัก เป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้น จึงจะเกิดมีขึ้นได้ บางครั้งบางคราวเท่านั้น จึงจะมีขึ้น วันนี้ ได้มีขึ้น ที่วัดปากน้ำแล้ว ท่านทั้งหลายพึงชื่นใจเถอะ โมทนาเถิด ท่านหลายได้ มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ ถือว่า เป็นบุญเป็นกุศล กับท่านทั้งหลายทุกท่าน แม้ว่าท่าน ไม่ได้ช่วยอะไร แต่ว่า ท่านมีน้ำจิตน้ำใจ อนุโมทนา ร่วมด้วย ช่วยกัน อันนี้ก็ถือว่า เป็นบุญเป็นกุศลแล้ว ดังนั้น ขอให้ท่านทั้งหลาย ตั้งจิตตั้งใจ ให้สงบ ให้ใจเป็นสมาธิ ให้ใจตั้งมั่น แล้วตั้งใจ บรรจุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ ไว้ใน องค์พระใหญ่ที่กำลังสร้างอยู่นี้ พระบรมสารีริกธาตุ ดอกบัวสัตตบงกช หัวใจทองคำ พูดหัวใจทองคำนั้น โยมทุกคน อยากได้ไหม อยากได้ โยมทุกคนอยากได้ อยากได้หัวใจทองคำ โยมได้ทุกคน โยมได้ทุกคน โยมตั้งใจ ให้หัวใจของเรา เป็นทองคำ อันว่าทองคำนั้น <coughs> ทองคำนั้น เป็นของบริสุทธิ์ แล้วก็มีน้ำหนักมาก บาทสองบาทนี่ก็หนักแล้ว หนักมาก โยมก็จงทำใจของโยม ให้เป็นเหมือนอย่าง หัวใจทองคำ ของพระพุทธรูปนี้ก็แล้วกัน แล้วโยมก็จะได้ชื่อว่า มีหัวใจทองคำ ทำใจให้ บริสุทธิ์ ทำใจให้หนักแน่น แล้วความบริสุทธิ์ ความหนักแน่นอยู่ในใจนั้น ก็จะได้ อภิบาลคุ้มครองรักษา ให้ท่านทั้งหลาย พร้อมด้วยครอบครัว มีความสุข มีความเจริญ มีความรุ่งเรือง ทำสิ่งใดก็ได้สำเร็จสมความปรารถนา ท่านทั้งหลาย การบรรจุ ดอกบัว หรือหัวใจ หรือพระธาตุดังนี้ มิใช่มีได้ บ่อยนัก มิใช่มีได้ทั่วไป นานๆ จะมีขึ้นสักครั้งหนึ่ง ดังเช่นวันนี้ ได้มีขึ้นแล้ว ที่วัดปากน้ำของเรานี้ ดังนั้น ท่านทั้งหลาย จงตั้งใจ ทำใจ ให้บริสุทธิ์ ให้หนักแน่น เหมือนอย่างกับ หัวใจทองคำ ที่เราบรรจุนี้ แล้วเมื่อนั้น ท่านทั้งหลายก็จะมีความสุขกาย มีความสุขใจ และ ทำมาค้าขึ้น ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบ ก็จะสำเร็จสมความ ปรารถนาสิ่งนั้น ขอท่านหลายจงตั้งใจให้เป็นไปด้วยดี ในที่สุดนี้ อาตมาภาพ พร้อมด้วยมวลคณะสงฆ์ ขออำนวยอวยพร ให้ทุกท่าน มีความสุขกาย มีความสุขใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้มีหัวใจ เป็นทองคำ ให้ทุกท่านมีหัวใจเป็นทองคำ หัวใจทองคำนั้น หนักแน่น เพราะทองคำนั้น นิดหน่อยก็ หนักเหลือเกิน นะท่านทั้งหลายทำใจให้หนักแน่น ความทำใจหนักแน่นนั้น จะให้ท่านได้ สำเร็จสมความประสงค์ ในสิ่งที่ พึงกระทำพึงต้องการทุกประการ ขอท่านหลายจงเจริญรุ่งเรือง ในพระศาสนาของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยอายุ วรรณะสุขะพละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติ จงทุกประการเทอญ